ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อันนี้ผมก็กำลังเดินสายไฟอยู่นะครับ ไฟเนี่ยผมเดินเข้ามาให้นะครับ ที่ทั้งหมด 13 ไร่ นะครับ 13 ไร่ ตรงนู้นเขาก็กั้นรั้วไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ บริเวณเนี้ย196 ตารางเมตรนะครับ ที่ปีละ 6,000 บาทจ่ายเป็นรายปีนะครับ ส่วนนี้ผมก็เดินไฟเดินอะไรให้ นะครับ แล้วก็ตรงนู้น ติดกับป่ามันตรงนู้นอ่ะ พี่เขาเช่าแล้วล้อมรั้วไว้แล้วจะมาปลูก ออร์แกนิกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ที่อยากจะ เลี้ยงกุ้งก้ามแดง หรือปลูกเป็นที่พักอาศัย หรือว่า ปลูกให้ลูกน้องอยู่ สัญญาให้ 5 ปีนะครับ จะเอาปีต่อปีหรือเอา 5 ปีก็ได้ครับ อันนี้ไฟผมเดินมาแล้ว น้ำผมเดินมาแล้วนะครับ น้ำไฟผมเดินมาถึงหน้าที่เลยครับ แล้วก็ อยู่ไปนะครับ ไม่แพงครับ แล้วก็ตามทางเนี่ยผมก็จะติด กล้องวงจรปิดเพื่อให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องมีลักมีขโมยกันก็ ขโมยก็จะไม่มีครับ เพราะว่าติดกล้องติดอะไรทุกคนสามารถดูได้นะครับ ผมจะให้ QR code แล้วก็สแกนปุ๊บเดี๋ยวก็ดูได้เลย ทั่วโลกเลยนะครับ อยู่ตรงไหนของมุมโลกก็ดูได้ นะครับ อันนี้ผมก็กำลังไล่จ้ำไฟ จ้ำไฟจ้ำไฟให้นะครับ โอเคนะครับไม่แพงนะครับ กรมตันหมัน15โอเคนะครับ